รู้เรื่องรูปเนี่ยจิตมันเป็นผู้รู้ ไม่ใช่ตาเป็นผู้รู้ ใช่ไหม แต่จิตอาศัยตาเนี่ยเป็นเหมือนหน้าต่างเข้ามาเป็นเหมือนสะพานทอดเข้ามา ตอนนี้สมมติว่าตาเราไม่ดีเช่นคนตาบอดจิตมันดีแต่มันไม่มีเครื่องมือรับรูป แม้มีรูปอยู่มันก็ไม่ไม่รู้ ใช่ไหมเพราะนั้นมันต้องประกอบกันว่าตาเนี่ยดีแล้วจิตมันใช้ตา มันก็รับรู้เรื่องรูปใช่ไหมล่ะ จิตใช้หูรับเรื่องเสียง ถ้าหูเราดีเนี่ย แต่จิตเราไปอยู่นู่นไปเหม่อลอยไปอะไรอะไรใครมาพูดตะโกนใส่มันยังไม่ได้ยินเลย นะแต่จิตถ้ามันใช้หูเนี่ยมันจ้องอยู่อยู่ที่หูมาซุบซิบซุบซิบมันยังได้ยินเลย เนี่ยเพราะจิตมันเป็นผู้ผู้รับรู้รับรู้ในเสียงไม่ใช่หูรับรู้เรื่องเสียง หูไม่ไม่รับรู้หรอกแต่หูมันเป็นช่องทาง เป็นสะพานเข้ามาหาจิต รับเสียงเข้ามาหาจิตนะ จิตอาศัยลิ้นรับรส รับรับเรื่องรสเข้ามานะเปรี้ยวหวานมันเค็ม จิตอาศัยจมูกรับกลิ่นเข้ามา จิตอาศัยกาย รับเย็นร้อนอ่อนแข็งเข้ามา จิตอาศัยสมองรับความคิดเข้ามาเห็นไหม สมมติว่าจิตเราดี นะแต่สมองเสื่อมเช่นพวกอัลไซเมอร์ หรือไอ้ไอ้พวกปัญญาอ่อนมันคิดได้ไหมล่ะ คิดไม่ได้ นะ สมองเราดีแต่จิตมันไม่ไปใช้มันก็ไม่มีความคิดอะไรก็จุดเฉยๆทื่อๆหัวหลักหัวต่อ เพราะฉะนั้นจิตมันต้องไปใช้สมองพร้อมกันที่สมองกันสมบูรณ์มันก็คิดเป็นเรื่องเป็นราวได้ ใช่ไหม เพราะในความคิดเนี่ยมันมันออกมาจากจิตไม่ใช่ออกมาจากสมองแต่จิตมันใช้สมองเป็นตัวเครื่องมือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ใช่ไหม พอจิตมันใช้สมองมาคิดปรุงก็เป็นเรื่องเป็นราวก็เรียกว่าธรรมารมณ์ จิตเป็นผู้รับทราบ จิตเป็นผู้รับรับรู้เรื่องเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ พอจิตมันสัมผัสปุ๊บ จิตเกี่ยวข้องกับกายมันสัมผัสปุ๊บ มันก็จะมีขันธ์ต่างๆที่เป็นเป็นผู้รับ จิตสัมผัสไอ้ไอ้จิตมันใช้ตาสัมผัสรูปปุ๊บ นะพอสัมผัสรูปปุ๊บเนี่ยจิตมันรับรับรับทราบปุ๊บรับปั๊บ มันจะส่งไปให้ สัญญา ความทรงจำได้ไหมรู้ จำได้ว่านี่ นี่คือคนนี่คือหญิงนี่คือชาย มันจำได้ทันที พอจำได้ปุ๊บ สังขารความนึกคิดปรุงแต่ง สังขารมันก็ปรุงเลย สวยขี้เหร่ สวยขี้เหร่น่ารักน่าน่าเกลียด มันก็ปรุงไปเลย พอสังขารปรุงไปปุ๊บ เวทนารับเลยถ้าปรุงไปในทางว่าสวยมันก็มีความสุข ชอบ ปรุงไปในทางขี้เหร่มันก็เป็นทุกข์เศร้าหมอง นะมันก็รับมันมาทันทีเลยเนี่ยอาการของคนพวกนี้ จริงๆแล้วอาการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอาการของจิตกับกายมาเกี่ยวข้องกันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวจิต เหมือนกับแม่เหล็ก แม่เหล็กกับเหล็ก พอมาเกี่ยวข้องกันปุ๊บมันมีอาการดึงดูด แต่ถ้า เหล็กแม่เหล็กอยู่เฉพาะแม่เหล็กไม่มีอะไรเลย แต่พอมาเกี่ยวข้องปุ๊บมันมีอาการดึงดูดเห็นไหม จิตมาเกี่ยวข้องกับกาย มาเกี่ยวข้องกับกายปุ๊บมันมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นไหม ตามที่กล่าวมาเนี่ย ตอนนี้พวกเราไปยึดเอาเนี่ยไปยึดเอาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมาเป็นเรา พอเป็นเราเราก็ต้องการให้เป็นอย่างนั้นต้องการให้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นแต่เขาไม่รู้ว่าเราต้องการหรือไม่ต้องการเขาเขาเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้น พอมันไม่เป็นไปดังที่เราเราต้องการเนี่ยเรานั่นแหละทุกข์ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเป็นทุกข์ เพราะนั้นล้วนแต่ออกมาจากจิตดวงเดียวเท่านั้นแหละท่านจะบอกให้มาอบรมจิตอบรมจิตของเรา ใช่ไหม เนี่ยขบวนการมันอยู่ตรงนี้ ขบวนการอยู่ที่จิตดวงเดียวเท่านั้นแหละ เพราะนั้นโลกทั้งโลกไม่มีอะไรมีปัญหาเลยนะโลกนี้ไม่มีปัญหาเลยพอเกิดเขาก็เกิดพอดับเขาก็ดับ แต่ปัญหาอยู่ที่จิตเท่านั้นนะ จิตไปเสกสรรปั้นแต่งเขาแล้วก็ยึดเอาสิ่งที่ตัวเองเสกสรรปั้นแต่งไปตั้งความปรารถนาไม่ต้องปรารถนาอย่างนั้นไม่ปรารถนาอย่างนี้อะไรอะไรต่างๆปัญหาอยู่ตรงนี้ ถามดูจริงๆแล้วจันทร์อังคารพุธพฤหัสเป็นมีไหมล่ะ มันไม่มีมันมีแต่มืดกับสว่าง มันจะมีอะไรมันจะรู้เรื่องอะไรมืดสว่างจะรู้เรื่องอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัส จันทร์อังคารพุธพฤหัสเพราะมันเกิดขึ้นมาจากพวกเรามันสมมุติกัน สมมุติแต่เพื่อมามาให้สื่อความหมายให้ให้ได้ประโยชน์จากมันว่าเออจันทร์ถึงศุกร์ไปทำงานนะเสาร์อาทิตย์หยุดหยุดทำงานนะพักผ่อนไอ้มืดสว่างไอ้ช่วงนี้หยุดนะ มันก็สื่อกันได้แต่ตอนนี้มันก็ สมมุติเข้าไปเรื่อย สมมติออกไปแล้วก็ยึดเอาสมมติโอ้จันทร์โลกาวินาศนะไอ้ไอ้อังคารไอ้ไอ้ธงชัยอธิบดีโอ้ยโลกาวินาศวันนี้ไปทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเขาบอกให้สมัครงานไปสมัครงานเว้ยไม่ได้วันวันโลกาวินาศ ไม่ยอมไปซะพอพรุ่งนี้ไปเขาเลิกสมัครแล้วตกงานแป๊กเลยใช่ไหม ไอ้วันแล้ววันวันมันจะเดือดร้อนอะไรวันมันจะดีอะไร เพราะเดือดร้อนก็คือเราใช่ไหม เออเนี่ยมันเป็นบ้าสมมุติ ใช่ไหมล่ะ มันจะมีอะไร ธงชัยโลกาวินาศไอ้อธิบดีมันไม่ได้รู้เรื่องสักอย่างนึงหรอก ใช่ไหมล่ะ มันรู้แต่ว่ามืดกับสว่างเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง เลิกดียามดีอยู่ที่การทำดีของพวกเรา เราทำดีพูดดีคิดดีนั่นแหละเลิกดียามดีดวงดาวหรือจะมาทำอะไรเราได้ ไม่ใช่ไปยึดเอาแต่โคมลอย เสียประโยชน์ส่วนตนได้ ใช่ไหมเออคิดใหม่ <laughs> พาคิดใหม่
เขาคิดเยอะ
สรุปทุกอย่างคือสิ่งสมมุติใช่ไหม
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเราย้อนกลับมา
ค่ะ
ย้อนกลับมามาถึงวิมุตติ
ค่ะ
วิมุตติจากสมมุติพ้นจากสมมุติ เพราะมันออกไปจากตัวนี้ตัวจิตเนี่ยไปสมมุติเขา
ค่ะ
ตัวจิตไปสมมุติแล้วก็ไปยึดเอาสมมุติต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นตั้งแต่สมมุติว่าตัวเราเนี่ย ตัวเราเนี่ยตัวเราคำว่าอัตตาตัวเราเนี่ยก็ไปยึด ยึดอัตตาตัวเรานะพอตัวเราเราต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้พอตัวเราก็มีของเรา ของเราก็ตอนเราต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้ไม่ต้องการอย่างนั้นไม่ต้องการอย่างนี้แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขาไม่รู้สึกเลยว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเราเขาเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างนั้นพอมันไม่ไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนาเราเนี่ยแหละตัวทุกข์ เนี่ยเราย้อนกลับเข้ามาสิ ย้อนกลับเข้ามาที่ตัวตัวไปเสกสรรปั้นแต่งเขาเอง พอย้อนเข้ามานี่ไปเห็นตามสภาพความจริงวางทุกอย่างเลย พอวางแล้วก็อยู่กับความจริงล้วนๆ
สมมุติว่าเป็นภรรยาสามีกัน
สมมติว่าเป็นสามี
<laughs> เดี๋ยวเลิกสมมุติ
ไม่ไอ้คำว่าสมมุติเนี่ยนะสมมุติเพื่อประโยชน์ ไม่ใช่ไปยึดติดในสมมุติให้เสียประโยชน์ เออ
คือได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ เออไม่ใช่วางหมดไปเลยวางหมดก็ไปแก้ผ้าซะไม่ต้องไปนุ่งเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมล่ะ มันก็ต้องให้เข้าใจนะ